ตวงอะแม่เพิ่นโทรมาแหละ แล้วเพิ่นบ่ได้กระทรวงเล็กหมูเนาะ ว่าเมนูคำซ้อมมันจะเป็นหมูได้ว่า
เอามาเปใส่เลขอีก
แม่น
<laughs>
<laughs> โอ้หนู ว่าเอ้าว่า
เพิ่นโทรมาเพิ่นเว้าหยังนำ
เพิ่นว่าคิดฮอดเด้อบัดบุญธาตุแล้วจะสิแวะไปหาเพิ่นว่านะ
เฮิงบ่ได้งานทาส
ก็เดือนหนึ่งนี่แหละ
เดือนหนึ่งบ่
แม่น แต่ก็ดีใจแล้วเนาะเพิ่นโทรมาแต่เก่าบ่เคยโทรมาเนาะ
เฮ็ดเฮือนแล้วเป็นหลังบ่เคยโทรมา
แม่นหาก็โทรมาวางออกไปส่งพื้นนี่แหละ
คิดอยู่บ่ว่าแม่นผู้ใดที่แรก
แต่กิดแต่ตะมิดที่เพิ่นก็โทรมาโทรมาฮู้จักเนาะแม่ฮู้จักไผเป็นไผอันนี้นะบ่ฮู้แล้วว่าเอ้าบ่
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเพราะว่า FC ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย แล้วก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย อะมาพ้อกันกับสาวบุญมื้อนี้พี่น้องเนาะ สาวบุญเข้ามาทางหมู่บ้านสายบุญเป็นเวลาโดนแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้เข้ามาเนาะ อันนั้นก็เฮือนสาวละเพิ่นหันมาข้างนี้ก็เป็นเฮือนน้องทงพี่น้องเอ้ย ทางเฮือนน้องทง เนี่ยเฮือนของน้องทงเนาะ อะสาวบุญมามื้อนี้พี่น้อง ทางเฮือนน้องทงก็บ่มีไผอยู่สงสัยเพิ่นอยู่ทางเตาถ่านพุ่นแหละพี่น้องเนาะสาวบุญมามื้อนี้ก็สิมาเยี่ยมทางสาวเกษาเพิ่นนำแน่พี่น้องเอ้ยว่าสิเยี่ยมน้องทงนำแต่น้องทงบ่อยู่เนาะสาวบุญก็สิเข้าไปหาทางสาวเกษาเพิ่นมีทาง ผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าทางเมนูคำสอนเนาะเพิ่นว่าไปเยี่ยมทางสาวสาในเด้อเพิ่นว่าเพราะว่าทางเฮือนสาวเกษานี่เป็นทางเมนูคำสอนเนาะเพิ่นได้สร้างขึ้นมาพี่น้องเอ้ยก็เลยอยากแวะมาเยี่ยมยามทางสาวเกษาเพิ่นเป็นจังได๋อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่เนาะเฮาก็บ่ได้พ้อกันโดนแล้วกับทางเพิ่นมื้อนี้สาวบุญก็สิแวะมาเล่นน้ำเพิ่นซะก่อนว่าจังใดอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่จังใดพี่น้องเอ้ย สาวบุญก็เห็นในคลิปเนาะเห็นเพิ่นไห้เพิ่นฮ้องว่าซั่นจักเพิ่นไห้อีสังพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิเข้าไปหาทางสาวสาเพิ่นไปตามความรู้สึกของเพิ่นก่อนเป็นพี่สัง นะจังใดก็เข้าไปเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องก่อนอื่นก็ ต้องขอบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะถ้าว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยบัดนี้บ่เว้าหลายใหญ่กันห้างเข้าไปเบิ่งไปชมน้ำกัน อ่ะมามื้อนี้ก็มาทางหมู่บ้านสายบุญพี่น้องเอ้ย หลังนี้ก็เป็นเฮือนของน้องทงเนาะน้องทงเพิ่นก็บ่ได้อยู่ ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นเฮือนของน้องทงประตูงามกว่าหมู่นี่ ทางหมู่บ้านสายบุญนี่ก็ได้ หันมาทางนี้ก็เป็นเฮือนสาวหล่าโอ้ สาวหล่าเพิ่น อันนี้ก็เฮือนสาวเกษาเนาะไปเข้าไปเล่นน้ำกันพี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมมายามเพิ่นก่อนเป็นจังใดอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่ ป้าเตอผักอีตูอีตังเพิ่น อันนี้ต้นมังยมสะบุญเด้เอามาให้เพิ่นปลูกนี่ผู้ เบิ่งพาเลาะเบิ่งก่อนบัดนี้ ป้าเตอต้นมักบวบมักน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย เบิ่งมาเบิ่งก่อนสะบุญซื้อต้นมักม่วงมาให้เพิ่นปลูกเบิ่งเป็นหมากแล้วบ่ เอ๊ต้นมักม่วง อันนี้ก็สะบุญซื้อมาปลูกเนาะ ทางแม่หนูคำสอนเพิ่นให้สะบุญซื้อมาปลูกให้ต้นหมากม่วงแน่ ต้นหมากอันนั้นแน่ผู้ปลูกทางหลังบ้านผู้โอ้กกผักขมเพิ่น โอ้ดอกดาวเฮืองงามแท้อันนี้ บ่ได้ตัดไปขายบ่สาสานี่ โอ้เฮเพิ่นกองบักใหญ่เนาะ อันนี้แหละเป็นเฮือนสาวเกษาเพิ่น หมู่บ้านสายบุญพี่น้องเอ้ยหลังนี้ก็ เฮือนเพิ่นอันนี้เฮือนสาวตุ๊กแม่น้องโชค ไปใช้เบิดเด้ปิดประตู เปิดประตูไว้อยู่เนาะอันนี้ โอ้โต ใส่ไปใส่เบิดเด้อันนี้ มีคนอยู่อยู่บ่นี่รักเขาเฮือนซะบ่
ล้างรถล้างรถ
ขออนุญาตเด้อ
โดย
ป้าแม่พี่ช้างสมบัติหลายแท้อันนี้
ทานอันนั้นนะ
โอ้โตโอ้ ตัวสาวสา
โดย นี่บนไว้หมอไว้แหกอันนี้ โดยสบายดีเด้อ
จำได้อยู่บ่
จำได้อยู่แล้วเนาะ
แม่นบ่จำได้บ่ว่าข่อยเป็นผู้ใด หึ จำได้อยู่บ่คนงามๆแบบนี้ หึ
สาวบุญบันเฮา
เนี่ย <laughs> คิดว่าจำบ่ได้สิลบเมื่อแล้วกันเจ้าจำข่อยบ่ได้
โดย
มันยังเฮ็ดบ้างกะลาม
แม่นเห็นบังคลาม
เฮ็ดเองหรือเฮ็ดไปขายเดี๋ยวนี้
เฮ็ดเองนี่แหละ
เฮ็ดกินหรือว่าเฮ็ดขาย
เฮ็ดเองเฮ็ดกินนี่แหล้ว
เฮ็ดกินเอง
เฮ็ดไปกินเองนี่แหละ
ต้มบอนก็ยังเกลือหมู
บ่
เฮ็ดยังไงนี่
ออม
โอ้สิอ้อมบอน
โดย
ไปไสมาแต่ไสเดี๋ยวนี้ค่ะ
มาแต่เตาถ่าน
จูดควัดหรือว่าจังใด
อันนั้นไปฮ้อนไปกองทั้งฮ้อนทั้งกองน้ำมาแล้วก็คิดอยากออมบอนแล้วก็ไปเอามาแล้วก็มา
เอาบอนมาใช้อยู่นี่
โดย
จะได้มาหุงคือมีแต่ดอกแท้ซา
มันก็อยู่พื้น
หมักบวบหมักน้อย
อันนี้ ก็เป็นนะโตของแม่บุญมาให้แล้วมันตายหมด
เป็นยังอะนะ
มันปวกกินหางมันมาหุง
เป็นยัง มาหุงโอ
แม่นแล้วก็เป็นแต่กกตัวนี้กับกกตัว
้ ตกต้นบักม่วงข่อยซื้อหั่นน่ะบ่านี่
แม่น
มันขึ้นสูงซั่นเจ้าก็เด็ดยอดมันออกมันแตกออกบัดนี้ซา อ๋อพี่
โดย
โอ้เหงามัน
ก็มีกับมีหัวจังไคพร้อมแล้วก็ว่าสิเสียหญ้าแล้วหั้นให้มันห้วยก่อนให้มันผักบุ้งห้วยก่อนจั่งสิเสียเพิ่น แบบว่าผักบุ้งนี่กระเทินมันเกิดขึ้นมาว่าไปซื้ออยู่ตลาดก็มัดหนึ่ง5,000บ่ได้
โอ้ธรรมดาเฮามีเฮาก็ปลูกไว้กิน
แม่น แบบว่าเราก็อันนั้นแบบว่าเราก็ปลูกไว้ก็ว่าสิเสียหญ้าเพิ่นออกแล้วว่าสิปลูกผักอันหอมปอกหอมป้อมแหละ
ปลูกไว้พอได้กินเนาะ
หากสิได้แม่นหากสิได้มันเสียก็ได้
บ่เฮาแล้วเฮาก็ปลูกใหม่จ้ะซะ
แม่น อันนี้ก็บ่อยากเสียมันแล้วมันนั่นน่ะเนาะมันยอดใหญ่อันนี้หลายนี่ ยอดใหญ่แรงอันนี้นะ ก็มาแล้วก็บ่ได้อยู่แล้วก็สิเสียหญ้าไปนำ
เผาถ่านที่ขายถ่านเผาซุมื้อบ่
โดย
ถมแล้วบ่ตอนนี้ฮะ
ยังอยู่หากล้องว่านนี่มันหาก็แล้วมื้อนี้มื้ออื่นจะเอาไปมาขี้เดือยแล้วก็ตัดผลออกไปนำ
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
<laughs> กินแล้ว
ได้หยังกินมื้อนี้
อัน ป้าเด้ ป้าขอ
เอามาแต่ไส
แบบว่า ของคนอันนั้นแล้วเอาให้
โอ้
เพื่อนบ้านใหม่มาให้
ใส่อ้ายสมบัติจ้ะ
พูนอยู่ในพู้น
ไปได้ไปนั่งล้มกันผู้ใด ได้จังมาเสียหญ้าโอ้ดุแท้เนาะเจ้านี่
โดย โยมมาก็บ่ได้อยู่เลยเนาะ
บ่หากะมากินนี่บ่
แม่น
โอ้ อยากเป็นหยังสมบัติสมชื่ออีหลีอันนี้
สมบัติชมชื่อ ก็
สมบัติสมชื่ออีหลี
แม่น
สมบัติ
กระตุกน้ำแน่
ตุกน้ำกินบ่
แม่น พุ่นแหละไปนั่งพุ่นแหละ
นั่งใส่โต๊ะงามไผบ่เซ็ตบ่มีหม้องนั่งเลยจ้ะ
<laughs> นั่น
เออ
โดย
นี่โต๊ะงามนั่งมันก็ก้นห้องแล้วเนาะ
แม่น ก็เอาตัวนี้ออกไปนำพร้อมมัก
นี่บ่อนอิงมันนี่ก็เซ็ตแน่บ่อิงบ่เสือกำแล้วจ้ะซะ
แม่นก็ไปเสียค่าไฟแหน่มื้อนี้ก็ได้ ไปเสียค่าไฟแหน่มื้อนี้ได้บิลเสียค่าไฟมื้อนี้
เท่าได้ในเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งบ่
โดย
เดือนหนึ่งก็ มัน8-9-10 พันนี่แหละ
หือ
ประมาณนั้น อันมึงไปเสียมื้อนี้น่ะผมเซา28,000
28,000
แม่น
อ๋อเดือนหนึ่งบ่
แม่น
โอ้ธรรมดาอยู่ดอก28,000อ่ะนั่งอยู่ก่อนนั่งล้มกันก่อนพี่น้องเอ้ยโดนได้บ่ได้มาหานี่ใจคิดฮอดคิดถึงได้จังพาจังมาหานี่
อืม โดย โดย
จังมาเยี่ยมยามเบิ่งนี่แหละอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
โอ้อยู่ดีมีแรงอยู่
อยู่ดีมีแฮงอยู่
โดย
ใครดอกอยู่ดีมีแฮงเนาะ
โดย
ว้าเต้าหูควันไฟกุ้มๆ
เต็มหน้ากล้องนำ <laughs> แม่ว่ามาแต่เตาถ่านนะคิดอยากออมบอนแล้วก็เลยต้มบอนให้ออม
<laughs> มีหมักหอยใส่น้ำบ่
แล้วสิไปเอาอยู่พุ่นแหละเอาหอย คิดอยาก2-3มื้อแล้ว
บ่แม่นถือผ้าบ่
บอกว่า
<laughs> บ่หยอกตา
เป็นเลือดว่านชื่นนี่ที่สินั่น
บ่โอ้ โอ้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  เฮ้ออยู่สองเฒ่าขายได้ตลอดบ่ถ่านนะ
ประมาณนั้นมื้อนั้นก็ออกไปถมแล้วก็จูดแล้วก็มาแล้วก็ พาออกมาจากมาแล้วทางก็ออกก็บ่ได้แน่ทางก็ได้
อ๋อๆๆเป็นจั่งใดคือว่าออกบ่ได้
แบบว่ายามฝนตกหั้นนะ
อ
แล้วก็หาก็แล้วเมื่อวานมื้อซืนกองตอนนั้นก็ออกไปกองตอนต่อ
ื ม อือๆๆ
พอได้ใช้หั้นนะแม่บุญเอ้ย
อืมสอบเท่าใดขายถ่านนี่
ประมาณ 30นี่แหละ
อื
เพิ่นมากับเต่า
มอือๆ ขายจักเทื่อราคาฝนบ่ได้ตกมานี่
หาก็ขายได้สองเทื่อ
อืม
อันนี้ก็ย่างอันนี้ก็แม่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ได้
เอาไว้ดังไฟ
ไว้ดังไผเก็บมาแล้วก็ไปเปลี่ยนติดรถแล้วก็เก็บมานำ
แม่นไว้ดังไฟ
แม่น ก็ไปเฮ็ดอันว่าสิไปเกี่ยวข้าวแหล้วเนาะ
อืมค่ะ
รอท่าไผมาบอกก็บ่ได้เห็นจ้อยวับ
ไปเกี่ยวได้แม่นาข้อยพู้
ป้าตกไปหอนลบไปลบมามันสิบ่เป็นลม
บ่เป็นดอกเป็นลมแฮ่งดีแล้วมันจั่งบ่ร้อน
แม่น
เออ
อ้อมบ่อนแม่พี่น้องเอ้ยอย่าคิดยากว่า
เออๆๆป้าออมเต็มหม้อจักมื้อสิเบิด
เฮ้ยมันโยบก็บ่โดนมันก็โยบลงนี่นะ
ทางนี้บ่มีบ่ข้าวเกี่ยวจ้างจั่งว่าบ่มีคนมาหาบ่
โอ้ก็แบบว่าเพิ่นยังบ่ได้ฮอดแล้วว่าแม่บุญเอ้ยควันควันควันไปนั่งอยู่พุ่น
อืมนี่ๆ ไปพู้นแล้วโอ้ควันเห็นว่าข้อยโดดมาเทื่อหนึ่งก็มาอูดกันเนาะเจ้าสา
แม่น
เออ นั่งเล่นนี่แล้ว
แม่น
อ้าวใส่อ้ายสมบัติคือบ่เห็นออกมาเล่นนำกันอันนี้ นะล็อกแล้วบ่
ออกมานะแม่
มาเด้อมาเล่นนำกันเด้อโดนๆมาเทื่อหนึ่งได้อนี่ โอ
แม่น้
ยเนาะไผบ่ไหม้ป่าเห็นหน้าหนูเด้
แม่น
นะไปยับเข้าไปผู้คุ้มฟ้าผู้เจ้า มาเล่นน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
โดนๆจังมาพ้อ ผู้ทางอ้ายสมบัติผู้ไปนั่งผู้โดยอ่ะ บ่ได้มาก็บ่ได้มีแนวฝากแนวต้อนออกมาเยี่ยมมายาม
อืม
คิดฮอด
เป็นหยังแท้เนาะ
เห็นนั่นก็สิมานี่ก็เห็นเป็นหยังคือเห็นไห้เห็นฮ้องสิดอกไห้ฮ้องบ่ซัง ก็เลย้
โอ
อยากมาเยี่ยมเบิ่ง
แม่
หือ
แม่เพิ่นบ่เคยสร้างเรือนสร้างชาตินี่แหละแล้วก็ แล้วเพิ่นโทรมา
แม่ไส
แม่แม่หนูคำสอน
โอ้เพิ่นโทรมาบ่
แม่น
ก็เลย
แล้วก็ตื่นใจว่าเว้าหยังก็บ่ออกแล้วก็ไห้แล้วบัดนี้นะ
เพิ่นโทรมาแล้วให้บัดนี้ให้หยังให้ดีใจหรือว่าให้หยัง
โดย ให้ดีใจแหละเพิ่นโทรมาเนาะ
เออ
แต่เก่ามาก็บ่เคยโทรมาว่ะ
อืมก็เลยตื้นตัน
แม่นแล้วก็ และ ตวงอะแม่เพิ่นโทรมาแหละ แล้วเพิ่นบ่ได้กระทรวงเล็กหมูเนาะ ว่าเมนูคำซ้อมมันจะเป็นหมูได้ว่า
เอามาเปย์ใส่เลขอีก
แม่น
โอ
<laughs> โอ้หนู
้
ว่าอ้าวว่า
เพิ่นโทรมาเพิ่นเว้าหยังนำ
เพิ่นว่าคิดฮอดเด้อบัดบุญธาตุแล้วสิแวะไปหาเพิ่นว่านะ
เทิงบ่ได้งานทาส
ก็เดือนหนึ่งนี่แหละ
เดือนหนึ่งบ่
แม่น แต่ก็ดีใจแล้วเนาะเพิ่นโทรมาแต่เก่าบ่เคยโทรมาเนาะ
เฮ็ดเฮือนแล้วเป็นหลังบ่เคยโทรมา
แม่นหาก็โทรมาวางออกไปส่งพื้นนี่แหละ
เออ อืมๆๆคิดอยู่บ่ว่าแม่นผู้ใดที่แรก
จะคิดแต่ตะมิดที่เพิ่นก็โทรมา รู้จักเนาะแม่รู้จักไผเป็นไผอันนี้นะบ่ฮู้แล้วว่าเอ้าผู้เฮ็ดเรือนให้เจ้าหั้นเด้โอ้แม่นไผวะ
อืมๆ อื ม
ว่าเมนูคำสอนโอ้ว่า
เพิ่นว่าเพิ่นสิมาเยี่ยมสามมันครอบครัวเพิ่นว่า
อืม
สามครอบครัวแล้วน้องต้องแล้วก็น้องเข็มเพิ่นว่า
อือๆๆๆ อื
ก็ครอบครัวของอัน
มๆๆๆ อืม
เพิ่นว่าสิมายามเพิ่นว่า
เพิ่นสิมายาม
โดย
ก็ดีใจนำอยู่เนาะเพิ่นโทรมาเนาะเฮ็ดเรือนเป็นหลังนี่จะหันยังบ่ได้โทรมาหาเนาะเพิ่นหาก็โทรมาบาง
ๆอา อืม
2-3มื้อคืนหลังนี่แหละออกไปส่งพื้นแล้วก็เลยโทรมาถามทั้งสองเป็นหยังอยู่ดีมีแรงบ่วะ อยู่ดีมีแรงอยู่
อืมๆ โดย ดีๆมีแรงบัดนี้เพิ่นบ่ได้เว้าแนวใดบ่เพิ่นบ่ได้ว่าสิเฮ็ดหยังให้เพิ่มอีกบ่บัดนี้
<laughs> โดย บ่ บ่ฮู้
เพิ่นมาเบิ่งก่อน
เออ
เพิ่นให้เพิ่นมาเบิ่งก่อนพุ่นล่ะ
เพิ่นมาเบิ่งด้วยตัวเพิ่นก่อนครับเพิ่นจะมาเพิ่นว่า
อือๆๆ
เพิ่นว่าเพิ่นยังสิมาเพิ่นว่า
อา
สิมาเดือน11เดือน11บ่เพิ่นว่าว่าเดือน
เดือนที่เดือนหนึ่ง
โดย
11เดือนหนึ่งนี่แหละเพิ่นสิมา
โอ้ข้อยก็ดีใจนำแหละคันว่าแม่หนูถูกคำสอนโทรมาหา
โดย
ว่าแต่ก็แต่เฮ็ดเรือนหาก็โทรมาหาเทื่อเดียวบ่
โดย
โอ้ คือแม่หนูคำสอนเนาะข้อยก็ดีใจได้เห็นเพิ่นโทรหาเจ้าเพิ่นก็โทรมาเล่นนำข้อยซุมื้อซะสาย
โดย โดย โดย
มื้อหนึ่งเป็นชั่วโมง 2ชั่วโมงก็มี
อันนี้นะก็เพิ่น
เออเพิ่นโทรมา
โทรมาหาเพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นคลิปสาวเกดเด้งขึ้น
อืม อืม
ช่อง YouTube เด้งขึ้นเพิ่นว่านะ
อืม
อันนี้
เพิ่นว่าอย่างนั้น
ก็ผ่านแล้วผ่านคนติดตามแล้วแต่ว่า
ผ่านแล้วบ่
แม่นแต่ว่าหากบ่มีเงินเติมเน็ตแค่สิถ่ายช่องลงไว้หั้นแหละ
เจ้าก็เฮ็ดทานขายก็สอบหนึ่งก็ได้30แล้วเด้
แม่น โดย โดยหัก
โอ้ยอย่าเว้าหลายนะทานก็ได้
เออ เฮ็ดไปสู้ไป
ทานก็ โดยก็ตามเกิดตามมีหั้นแหละแม่บุญเอ้ย
โดย
ยามเวลาบ่มีก็หยุดก่อนว่าหยุดเซาถ่ายก่อนบัดยามมีเราก็เติมใส่ก็ถ่าย
โดย
เมื่อกี้นี่ก็เป็นไข้สองเทื่อก็
มื้อละ เป็นไข้สองเทื่อสามเทื่อ
เบิดเงินล้านปลายเมื่อกี้
โดย สู้ๆไป
เงินก็บ่มี
โดย
ใครดอกคือเจ้าบ่มีลูกบ่มีเต้ามีแต่สองคน
บ่มีทาง
โดย
ผู้เจ้าบ่กินก็บ่ได้กิน
ก็แม่นอยู่
คือข้อยก็เมนูเพิ่นก็โทรเล่นนำซุมื้อเพิ่นว่าไปเยี่ยมอันสาวๆนี่เด้อเพิ่นว่าอยู่ดีมีแรงอยู่บ่ว่าซั่น
โดย แล้วก็ โอ้ก็แม่นว่าคันว่าสิให้อันสาวบุญไปแม่บุญไปหาเด้อโดยว่า
ก็สิเฮ็ดช่อง YouTube มื้อนี้จุดหนักที่สุดก็อยากได้รถจักรนั่นล่ะมื้อนี้
อยากได้รถจักรหั้นแหละ
อื
ได้รถจักรขี่ไปมานั่นล่ะมื้อนี้
ม เออๆคันได้เงินก้อนแรกของ YouTube นี่เจ้าสิเฮ็ดหยังก่อน
ซื้อรถ
ซื้อรถ
โดย
เห็นน้องธงบ่
โดย
จักบางทีว่าสิซื้อรถบางทีว่าสิเฮ็ดเรือนก่อน
นะ เออ เอารถก่อนหม้องมันพาเราไป
โดย
เฮ็ดเรือนให้แล้วก่อนว่าสิปูพื้นนี่แหละ
โดย เท สิปูพื้นก่อน
เพราะว่าพอปูพื้นนี่สิบ่เบิดหลายเบิดประมาณ10ศอกนี่แหละ
10ศอกก็ ประมาณ 700,000 เนาะ
โดย
ขวัดทานเตาหนึ่งกระจุก 700,000 ได้บ่ 700,000 ถึงขวัดเทื่อหนึ่ง
ก็มันบ่ฮ้อนแล้วเนาะ กะสอบกะนั่นนี่มันก็อยากลดราคานั่นแหละ
บ่
แม่น
ถ่านมันก็บ่ได้ดอกคุมื้อนี้สอบ 30,000
แบบว่า 30,000 อันนี้ตะกี้
25บ่ได้บ่ 25
แม่น ถ้าไปส่งเพิ่นอยู่บนร้านสาขาประจำได้อยู่25,000
25 23 25,000 ถ่าน
คัน 25แล้วข่อยสิซื้อซอยมื้อหน้า10ซอบ
โอ้
เดี๋ยวข่อยสิให้ลดลงมาเอา
25,000
โดโอ้
เออลงมาแล้ว
ลงมาแล้วแหละ
ลงมาแล้ว
ข่อยสิเอา 10ซอบ
ก็มีก็มันนั่นเต้าตัวนี้หั่นมันมีไม้อันนั้นได้มันมีไม้เตะไม้แตะน้ำนะแบบว่าเป็นแต่น้ำแบบว่าเวลาเราอยากกินในมัน
ไม่หยัง อื ม
พุ่นละ
เราไปหมกในมัน
ก่อนสิได้ถมได้จูดก็ประมาณแล้วบุญสูงเฮือ
เดี๋ยวบุญสงเฮือพุ่นแหละ
คันได้แล้วไว้ข่อยจัก10สอบเด้อสิซื้อซอยเด้อ
โดย โดย
เดี๋ยวสิโทรหาดอก
แล้วก็เก็บไว้แล้วสิมีรถโดยสารมาเอา
โดยสิโทรหา โดย
สิซื้อซอยเจ้าเจ้าขวัดแล้วเจ้าโทรบ่
มี มันยังเนาะรถโดยสารนี่เขามีแต่ล้อนี่บ่ <laughs> มีแต่ล้อใส่เร่งเนี่ย
<laughs> หรือว่าเจ้าสิเอาเมื่อส่งมาเทือนบ่
บ่ได้แล้วมันบ่ฮอดแล้วบัดนั้นน่ะ
เดี๋ยวสิซื้อซอยจัก 10สอบ
<laughs> โดย หากมันบ่ได้ดอกช่วงอันแบบว่าคันช่วงฝนมันเร่งอันนี้ได้อยู่สอบ
แต่เข้าไป
30,000 อันนี้มันบ่ได้แล้วมันตก
แต่เข้าไป
มัน
เกี่ยวข้าวนะ
แต่เข้าไปเสียเงิน
แม่นอยู่บ้านข่อยก็ลดราคาเดี๋ยวนี้
แม่น ลดราคาแล้วบัดนี้
เฮ็ดไป
ถ้าตัวอบก็ยังสอบหนึ่ง25 26,000แล้วนี่นะ
แต่เข้าไปเสียเงินค่าไฟฟ้าเมื่อกี้นี่ก็จนสิไปบ่รอดรถจักร
อืม
จักสิตายยามใดรถจักร
นะอดเอาอดเอาจังได๋ก็ได้เงินเดือน
โดย
YouTube ออกมาก็ค่อยซื้อมันสู้ๆไปสองเท่าเนาะ
โดย โดย โดย
ยังดีบ่มีลูกเฮาบ่กินก็บ่มีผู้กิน
ฮัก โดย แม่นยังดีว่า
โอ้บ่มีก็อยากได้อยู่หั้นแหล้วบ่มี
อยากมีก็อยากได้
อยากได้นะ
<laughs> มันอยากได้
อยากได้เวลาเราเฒ่ามาแล้วจักไผสิเบิ่งเรา
เห็น เป็น แม่น
เออ
เว้าหมดแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืมๆๆ
ผู้ใดบ่มีลูกอย่าสิว่าดี
หือบ่ดีบ่
บ่ดี บ่ดี
อ้าวบ่ดีเฮ็ดได้เพิ่นบ่มาเกิดนำเนาะ
อืม
บ่ดี
ซะ
แม่น
<laughs> เออเพิ่นบ่มาเกิดนำเด้ซั่นเฮ็ดจั่งใด
คันได้
โดย
คันได้เงินมาบางทีก็สิหาลูกคนมาเลี้ยงซะก่อน
<laughs> โอ
บ่เพิ่นเห็นเด็กน้อยแล้วเพิ่นว่าเลี้ยงง่ายคุมื้อนะมันแบบมันใหญ่ไวอะนะ
้
เด็กน้อยคุมื้อนี้
เลี้ยงง่ายอยู่คันเรามี
แม่น
ใหญ่ไว
เงินมีคำเนาะ
แม่น แม่น แต่ว่าหากว่าอั่น
คิดว่าเราเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเราเลี้ยงได้นะเลี้ยงคนน่ะเลี้ยงบ่ได้เรานะ
อืม อืม
<laughs> ก็แม่นแหละ
อืมโอ้เพื่อเพิ่นสิให้ลูกก็บ่แม่นง่ายเด้
โดย
เพื่อเขาสิให้ลูกมาเลี้ยงนี่บ่เห็นบ่บ่าวบุญเพิ่นไปผูกแขนเอาก็ยัง 20 ล้านพู้
โดย โดย
อืม เพิ่นบ่ได้ให้ง่ายๆเด้ลูกเนาะ
โดย
เออก็เรื่องบ่ง่ายบ่ง่ายเนาะเรื่องลูกคน
อืม เพิ่นบ่ได้ง่ายได้
คืออยู่บ้านนอกบ้านนาก็ควายสองตัวพู้นแหละ
โดย
เห็นบ่บ่าวบุญเพิ่นไป เอามาน่ะผูกแขนก็20 ล้าน
ก็เห็นอยู่ดอกผูก
โดย
เป็นตาแพง
แขน
น้องน้องน้องวาสนา
ได้ลูกบ่าวบุญเนาะ แม่นเป็นตาแพง
โดยแต่ว่าหากจะอุ้มลูกเพิ่นน่ะบ่ได้อุ้มจักเทื่อแล้วนะ
อืม
เป็นจั่งใดข้าวน้ำซ้ำปลาพี่นิง
ก็งามอยู่
โอ้
บ่มีคนเกี่ยวซอย <laughs> ข่อยตัดเอา
โดยแต่ว่าเอาจักรตัดเอา
วานนี่ จักตัดอยู่
แม่น
โอ้หาง่ายได้จักนั่นก็ได้
มันไว ไวจักตัดนะ
จักตัดนั่นก็ไวได้
ไวกว่าเกี่ยว
ไวกว่าเกี่ยวอีกได้
แถวบรรทัดนี่เขาเจ้า
ไวอยู่
แม่น
ก็จักตัดเอาเขาเจ้าบ่ได้จ้างคนแล้วคุมื้อนี้เขาเจ้าจักตัดรถตัดแล้วเขาเจ้าก็
จ้างคนก็จ้างคันมีผู้ไปอยู่นาค่ะมันหากบ่มีคน
แม่น แม่น ย้านแต่คนบ่ไปหั้นแหละเนาะ
แม่น
อยู่บรรทัดนี่เขาจ้างกันวันละ120,000ยังมีคนไปยังมีคนไปเกี่ยวเขา
ก็แบบนี้แหละ ในบ้านผ่าน
แล้วเขาตัดสินใจเอาจักตัดเลยบรรทัด
คือการข่อยก็
จะจักก็ได้
เดี๋ยวนี้ข่อยซื้อจักรสองเครื่องอยู่เดี๋ยวนี้
ป๊าดเนาะ
ตัดสองคนเลย
โอ
นั่น้แหละ
เป็นจั่งได้ข้าวน้ำสาบปลายังมีกินอยู่บ่เจ้า
ยังอยู่สองสอบ
ยัง อยู่ไป
สองสอบนี่ได้จักเดือน
บ่ฮู้
โดนเติบแล้วเนาะตอนนั้น 7สอบบ่
โดนเติบ แม่น โดนเติบไปแล้วจนสิได้กินข้าวใหม่แหละ ข้าวใหม่ก็ขอกินนำแม่บุญบ้านเฮานี่แหละได้แต่ละสอบนี่
เมื่อเกี่ยวซอยข่อยแล้วคันอยากขอกินน้ำข่อยไปข่อยให้เลย
ให้เลยประมาณ5สอบว่ะ
ให้เมื่อเกี่ยวซอยข่อยจนแล้วโอ้
ให้เหลือเตาถ่านก่อนนะ
แล้วเตาถ่านข่อยสิบ่แล้วก่อนบ่
โอ้เตาถ่านก็ประมาณ3-4มื้อก็ได้ขวัญแล้ว
บ่โอ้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  เว้าหยอกกันแม่นยังกกยังกกผักอีฮูบ่กกอันนี้
ก็ผ้าห่ม
เออคือบ่ตัดที่มันเฒ่าล่ะ
บ่แล้ว
อยากได้ในมัน
ถ้าเอาในมันบ่
เอาในมันหล่นลง
ใครดอกคันเจ้าสิมาอันเทพื้นก็เพราะว่าเฮเจ้าก็ยังเนาะทรายเจ้าก็ยัง
แม่น
ซื้อแต่อันนั้น
ทรายนั้นทรายนะ
สิเทแต่เท่านี้เทนี่
เทแต่ตอนนี้กันน่ะก็ปลูกผัก
เทเท่านี้แล้วก็สิคันว่าเทบนประตูก็สิเทแต่ยาวไปหั่นแล้วก็พอ
ดอกดาวเรืองเจ้างามแท้อันนี้
โดย
บ่ได้มีคนมาซื้อบ่
ก็ขายอยู่ได้3ยกได้ขายนะ
เออคือบ่ตัดไปอีกงามแท้อันนี้
ว่ายังบ่ได้ไปหาเขาเจ้าอยู่ไปหาเขาเจ้าก่อน
ยังสิไปหากะเจ้าอยู่
วันศีลพู้นแหล้วเนาะ
แม่น
วันศีล
ไปหาเขาเจ้าก่อน
ตัดขายแบบใดขายนี่
โลหนึ่ง20,000
โลหนึ่ง20,000
น่ะคือบ่หว่านอีกซั่น ได้บ่โลหนึ่งนี่
ได้อยู่ดอกโลหนึ่ง
หว่านอ้อมเบิดเป็นหมากอยู่บ่หมากบวบนี่
บวบบ่แม่นบวบเฮาเด้
บวบสตุก
บวบสตุกเด้อ
มันมีหมากอยู่บ่แหละ
บ่
บ่มีหมากคือเอาไว้มันหกหัวหยังซั่นบ่มีหมาก
อันนี้ก็ แม่หนูคำสอนคอมเมนต์มาตลอด
เราก็บอกอยู่ว่าให้ตัดออก
เราบอกให้ตัด เราบอกให้ตัด
แล้วก็หว่านดอกไม้นี่หว่านดอกไม้ขาย
แม่นแล้วก็ ให้หวาน
เราว่ามันหกหัวเรา
แหละมันว่ามันหกหัวแล้ว
เราบอก
อ้าวก็มันมีหมากใครอยู่มันบ่มีหมาก
แม่น แล้วก็ให้ตัดทิ่มอยู่แล้วก็บอกอยู่ หากว่ามันเป็นของผู้อื่นแล้วบ่อยากเฮ็ดน่ะนะ
อย่าดอกเดี๋ยวมันก็ตายดอกมันตายจัง
แม่นเดี๋ยวมันก็ตายแล้วก็แล้วเราก็เห่อแต่ว่ามันฝอยแล้วก็ไปจูดทิ่ม
ไปกัน
ปลูกผักอีตูอีตัง
แล้วก็มีแต่
จนเฒ่าเลย
เราก็
เขาบ่มีคนซื้อบ่ผักอีตู
เขามาซื้อนั่นเทื่อหนึ่ง
โทรมาเรา ก็เว้ามาด้วยปากเราเองโทรมากับหาโซเกแต่โทรมาบอก
เราว่าให้เห่อ
เราว่าปีหน้าอย่าให้เขาปลูกเด้อเราว่า เขามันเป็นหัวเฮาได้เราว่า ขอเรื่องลักไฟกันเราว่าลักไฟกันแต่มีเราว่าให้ปันครึ่งกันเราว่าเฮาบ่อยากเว้า บ่อยากเว้าแล้วเฮายาวเลยเฮาน่ะ
อืม น้องธงไปไสคือบ่มีคนอยู่เตาถ่านบ่
จักไปเลย
จักยังบ่ฮู้
บ่จัก ยังบ่รู้
ยังบ่ฮู้นำผู้บ้านเพิ่น
จัก
<laughs> พ่อบ้านบ่
จักคง
อ๋อ
บ่รู้ไปหาเพิ่นแต่ว่า
มื้อนี้ก็แวะมาเยี่ยมยามเช้านี้แหละสาวๆเอ้ยข้อยก็มาเยี่ยมบ่มีแนวฝากแนวต้อนดอกข้อยก็ได้
โดย โดย
โดย
มาเยี่ยมเบิ่งว่าเป็นจั่งใดอยู่ดีมีแรง
อยู่ดี
โดย
บ่ว่าซั่น
มีแรงอยู่
ไว้โอกาสหน้าพุ่นแหละสิมาใหม่เด้อ
โดย
โดย
มาบัดหน้าให้แม่บุญมาเฮ็ดกะพันกะปุ่นสู่กิน
ไว้
โดย
ไว้โอกาสหน้าเนาะอยู่ดีมีแรงพุ่นแหละ
โดย โดย
ข้อยสิเมื่อซะก่อนมื้อนี้พ้อกันมื้อหน้าเด้อ
โดยโดย โดยสบายดีเด้
โดย
โดยสบายด
อ
โดย
ี โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สบุญกศิลาพี่ลาน้องไปซะก่อนมานี่มื้อนี้มาเยี่ยมยามทางหมู่บ้านสายบุญเนาะแวะเข้ามาหาทางสาวเกษาเพิ่น พุ่นละบ่ได้เข้าไปส่องในเฮือนในซานเพิ่นพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบุญขอบคุณไปทางเมนูคำสอนเด้อเนาะที่สร้างสาให้เฮือนสาวเกษานี่แหละเนาะสบุญก็ได้มาเยี่ยมยามเพิ่น ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อแม่เด้อปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจเนาะสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปสากอนพ้อกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสำบายดี